แค่นะครับเห็นกันชนด้านหน้าก็รู้เลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะคันนี้มีกันชนของ Iron Man นะฮะกันชนเหล็ก Iron Man นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นสองพัน บาทนะครับกันชนรุ่นนี้ไม่มีเขานะครับมีแบบมีเขาและไม่มีเขาตัวนี้ไม่มีเขาเพราะจะได้โชว์หน้าหล่อๆนะฮะ snorkel นะครับเพิ่มความดุดันนะครับ snorkel ข้อดีก็คือดูดอากาศที่อยู่ข้างบนที่มีฝุ่นน้อยที่ไม่มีความร้อนนะฮะความหนาแน่นของอากาศมาก สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ฤดูกาลหน้าฝนบอกว่าเมื่อเข้าถึงหน้าฝนแล้วออฟโรดก็เป็นรถนะครับขวัญใจสายลุยที่มีความจำเป็นในการใช้ในฤดูฝนนั่นเองนะครับวันนี้ผมมีขวัญใจสายลุยนะครับสองคันนะฮะสองสีคือสีขาวซ้ายมือของผมนะครับเป็น Ranger สองร้อยแรงม้า สามจุดสอง นะครับเป็นบล็อกที่ใหญ่ที่สุดที่ออกมาในตอนนั้นที่กระบะคันละล้านบาทนี่แหละอยู่ตรงนี้นะครับตอนนั้นเปิดออกมาทีแรกเอ๊ะจะขายได้ไหมกระบะคันละล้านกว่าบาทนะฮะเนี่ยรุ่นนี้แหละฮะกระบะล้านกว่าบาทที่ฮือฮามากสมัยนั้นนะครับแล้วก็ออกมารุ่นที่สองนะเป็นรุ่น Minor Change นะฮะกระจังหน้าแปดเหลี่ยมนะฮะ นี่ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะที่ได้รับความนิยมนะฮะจนพัฒนามาถึงจน รุ่นทุกวันนี้เป็น Raptor นะครับ Raptor ก็เครื่องยนต์เดียวกันนะครับเครื่องยนต์ที่สองร้อยสิบสามแรงม้านะฮะรวมไปถึงเบนซินที่อยู่ในทุกวันนี้ก็คือสามร้อย สามร้อยกว่าแรงม้านะครับเพราะฉะนั้นเองนี่คือพัฒนาการของรถกระบะขวัญใจสายลุยนะครับแบรนด์ Ford นะครับจากค่ายอเมริกันพันแกร่งนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสองคันนี้นะฮะหล่อดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนครับผมจะพามาดูคันแรกก่อน คันนี้นะฮะอย่างที่เห็นนะครับว่า นอกเหนือจากเครื่องยนต์อันทรงพลังสองร้อยแรงม้าแล้วนะครับเครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ซีซี ห้าสูบแล้วนะครับ ปรับแต่งเพิ่มนะครับกระจังหน้านะครับ โลโก้ Ford นะครับสีดำเข้มบึกบึนนะดุดันนะครับนี่คือเป็นโฉมแรกที่ออกมานะครับนอกเหนือจากนะครับ กระจังหน้าแล้วนะครับล้อเองนะครับใส่ยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ ใส่ยาง บี เอฟ Goodrich นะฮะตัวยางนะครับนี่ไงสองแปดห้า เจ็ดสิบห้าขอบสิบหกเท่ากับประมาณสามสิบสามนิ้วนะครับยกขึ้นประมาณสองนิ้วนะครับใส่ snorkel นะครับเพิ่มความดุดันนะครับ snorkel ข้อดีก็คือดูดอากาศที่อยู่ข้างบนที่มีฝุ่นน้อยที่ไม่มีความร้อนนะฮะความหนาแน่นของอากาศมากถอไม่ได้ดีกว่าแรงม้าดีกว่านั่นเองนะแล้วบันไดนะฮะบันไดของของแมนนะฮะเป็นบันไดเกือกม้านะครับเหมือนถามว่าทำไมมันเกือกม้าเวลาเราขึ้นม้าก็จะเหยียบขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์ออฟโรดนะครับอ่ะ มาดูห้องห้องโดยสารก่อนแล้วกันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับห้าสิบกิโลนะฮะไมล์ก็ถือว่า ไม่ถือว่าน้อยนะครับสำหรับ Ford สามจุดสอง คันนี้นะครับเบาะภายในนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นติดคำว่า Wildtrak นะครับ Ranger Wildtrak นั่นคือ สามจุดสอง รุ่นท็อปนะครับเป็นเบาะสีดำหนังแท้นะครับสลับกับผ้านะครับสลับกับผ้า แล้วก็มีแถบสีส้มด้วยนะครับ Airbag เอ บี เอส อุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับให้มาครบเลยสำหรับ Ford Ranger รุ่นนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของ อุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับความแข็งแรงความ มั่นใจในการขับขี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็น ตัวท็อปสุดนะครับรุ่นนี้ นะครับ ไม่ว่าเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ เรียบร้อยดูดีนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้ นะครับใหม่มากนะครับนอกเหนือจากภายในนะฮะเบาะหนังแท้สีดำตัดสีส้มนะครับ ดูโดดเด่นเป็นสง่าแล้วนะครับรุ่นนี้มี rack หลังคาให้ด้วยนะครับสำหรับ Ford Ranger สามจุดสอง Wildtrak ยาง บี เอฟ Goodrich นะฮะอ่ะมาดูต่อครับสติกเกอร์ โฟร์ Wheel Drive นะครับ ตัวนี้นะเป็น roll bar นะครับที่ออกแบบมา เข้ากับ สไตล์ของ Wildtrak เลยนะฮะกันชนหลังใส่เพิ่มให้มาใหม่กับขอลากเรือนะครับแข็งแรงทนทานนะครับเพราะฉะนั้นเองกันชนนะครับ ติดรถถอดออกไปใส่กันชนแต่งมาให้แข็งแรงบึกบึนมาดูที่ห้องเครื่องนะครับ อ่ามาดูที่ห้องเครื่อง สามจุดสองหก speed คันนี้อ่ะลืมลืมแจ้งไปนะฮะปีจดทะเบียน สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับโฉมแรกปี สิบสี่ นะฮะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องยนต์อันทรงพลัง สองร้อย แรงม้าก็ถือว่าในตอนนั้นก็เป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แรงม้าเยอะที่สุด สองร้อย แรงม้านะครับแล้วก็ เป็นเครื่องยนต์ ห้า สูบนะครับ Duratorq ที ดี ซี ไอ นะครับ สามพันสองร้อย ซีซี นะฮะอันนี้ลูกค้าใส่อินเตอร์คูลเลอร์มานะครับเพราะปกติ ท่อจะเป็นท่อพลาสติกนะครับ ก็จะมีการแต่งเพื่อรับแรง boost ได้มากสูงสูงมากยิ่งขึ้นพลาสติกตัวนี้ปกติจะมีพลาสติกนะแต่ใส่กระจังหน้าแต่งก็เลยเป็นพลาสติกที่รูโบโบอย่างนี้ไปนะครับแต่ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงดูนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์ นิ่มนะครับไม่มีเสียง เคกเสียงอะไรนะเพราะนั้นเครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับคันนี้นะครับ คันนี้ปกติขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับปี สิบสี่ นะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับในรีวิวราคาพิเศษนะครับแต่งมาให้อย่างนี้ยกสองนิ้วนะครับ ใส่สโนว์เกิลนะครับใส่กันชนหลังใส่บันไดเกือกม้านะครับราคาพิเศษนะครับท่านผู้ชมครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นห้าสองเก้านะครับ สามจุดสอง นะฮะแต่งมาครบๆเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องแล้วดูอีกคันนะครับมีวัด boost ด้วยนะครับมีวัด boost มาด้วยคันนี้นะครับอ่ะ มาคันนี้นะ คันนี้ผมบอกกันแล้วว่าขวัญใจสายลุยอย่างแน่นอนนะฮะเพราะ แค่นะครับเห็นกันชนด้านหน้าก็รู้เลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะคันนี้มีกันชนของ Iron Man นะฮะกันชนเหล็ก Iron Man นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นสองพัน บาทนะครับกันชนรุ่นนี้ไม่มีเขานะครับมีแบบมีเขาและไม่มีเขาตัวนี้ไม่มีเขาเพราะจะได้โชว์หน้าหล่อๆนะฮะ แล้วมีอาวุธด้วยนะครับด้านในนะฮะมีวินไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นวินไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไปติดหล่มที่ไหนนะครับมีอุปกรณ์ตัวช่วยให้นะฮะวินตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น นะฮะมีไฟสปอตไลท์ด้วยสีเหลืองนะครับตัดหมอกเวลาเดินทางตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ ต่อมาเรื่องยางนะครับแม็กนะฮะแม็กเป็นแม็กเอ่อ เอ็กซ์ ดี Series นะครับลายยอดนิยมเลยแข็งแรงนะฮะยาง บี เอฟ Coolidge นะครับสองแปดห้าเจ็ดห้าขอบสิบหกนะครับเทียบเท่ากับยางสามสิบสาม สิ่งที่เป็นไฮไลท์คันนี้นะครับที่บอกว่าเป็นของดีของแพงอีกส่วนนึงก็คือช่วงล่างครับท่านผู้ชมครับช่วงล่างเป็น เอ อาร์ บี นะฮะ บี พี ห้าสิบเอ็ด นะครับ อ่า เอ อาร์ บี บี พี ห้าสิบเอ็ด ชุดนี้นะอยู่ประมาณแสนหนึ่งนะฮะรวมปีกนกด้วยปีกนกอลูมิเนียมนะครับของ เอ อาร์ บี เช่นกันเพราะในคันนี้ช่วงล่างเป็น sub tank นะครับของ O-Man Emu นะครับ ไอเนี่ย พูดง่ายว่าเซตปรับค่าแข็งนิ่มได้นะ ดีมากนะตัวท็อปสุดของ เอ อาร์ บี ก็ว่าได้นะฮะอ่ะนอกเหนือจากตัวนี้แล้วนะครับก็จะมีบันไดข้างนะครับบันไดข้างออฟโรดนะครับ บันไดข้างออฟโรด มีการลื่นด้วยแข็งแรงบึกบึนนะครับรวมไปถึงนะครับอ่ะมาดูมาดูให้รอบคันก่อนดีกว่าก็คือพาดูข้างในนะครับกันชนหลังนะครับขอลากขอลากเรือปากนกแก้วมีปากนกแก้วให้ด้วยนะครับ ปากนกแก้วนะครับเวลาลากตัวนี้สามารถยกขึ้นล็อกได้นะครับปากนกแก้วแล้วก็มียูโบทมีขอลากนะครับมีกันชนหลังแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวฝาปิดท้ายนะครับฝาปิดท้ายเวลา เก็บข้าวของด้านในนะครับเราสามารถล็อกนะฮะตัวนี้ล็อกไว้นะแล้วก็สามารถเลื่อนเปิดปิดได้กันน้ำกันฝนนะครับกันขโมยได้ด้วยนะครับคันนี้มีมาให้ครบเลยนะครับช่วงล่างโช้ค sub tank นะครับ snorkel นะครับเป็นอุปกรณ์ที่สายออฟโรดจะต้องมีนะครับสูดอากาศที่ปลอดโปร่งบริสุทธิ์เผาไหม้นะครับสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คันนี้สิ่งที่อยากนำเสนอเพิ่มเติมต่อมาคือ นอกเหนือจากเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับเบาะภายในนะครับสวยมากครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะเบาะสีส้มนะฮะติดโลโก้ Wildtrak นะครับเบาะหนังแท้สลับกับผ้านะครับดูเรียบร้อยมากนะครับท่านผู้ชมครับกล้องหน้าหลังคันนี้ให้มาครบนะครับอ่ะเบาะด้านหลัง อ่าลองทัดมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ยิ่งสะอาดเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่รถสไตล์สายออฟโรดอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปหลายคนหรอกนะครับก็ไปเที่ยวตามธรรมชาตินะฮะเบาะหนังแท้สลับผ้าแล้วก็ยางปูพื้นที่เป็นลายอ่า diamond นะฮะลาย อ่าครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะครับ สตาร์ทชึ่งติดเลยเสียงเครื่องนิ่งเงียบนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลพูดง่ายไมล์แสนเอ็ดนั่นเองนะครับรถคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับเป็นรุ่นใหม่เนเชนนะครับ เรียบร้อยดูดีมากนะครับอาวุธให้มาครบเลยนะครับสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องก่อนว่าห้องเครื่องเป็นอย่างไรนะครับ ฟังเสียงเครื่องดูแล้วนะครับเสียงเครื่องดีนะฮะเสียงเครื่อง อ่าสตาร์ทชึ่งติดเลยนะครับ อ่า ขออนุญาตเปิดเครื่องให้ดูนะครับรุ่นนี้มีโช้คค้ำฝากระโปรงแล้วนะครับไม่มีเหล็กค้ำนะครับเป็นโช้คค้ำแล้วนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยครับท่านผู้ชมครับเดิมๆจากโรงงานยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ แบตเตอรี่นะครับตัวสายรัดแบตเตอรี่นะครับแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงต่างๆนะฮะคันนี้อาจจะมีออกทริปมาบ้างนะดูจากร่องรอยนะว่ามีการโดนฝุ่นโดนโคลนมาบ้างเพราะติดมาสักขนาดนี้ใส่วินใส่กันชนนะครับแต่เครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงนะน้องท่านอาจจะไม่เห็นนะท่านผู้ชมนะข้างล่างมีกันแคร้งให้ด้วยนะครับ นะฮะมีกันแคร้งยาวเลยนะครับกันแคร้งสีแดงนะฮะที่เอาไว้กันกระแทกนะครับเวลาออกทริปเวลาไปเที่ยวนะครับเที่ยวป่านะครับกันหินกันกิ่งไม้กันอะไรด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้แต่งให้มาครบมากๆสำหรับ Ford สามจุดสอง นะครับ Wildtrak สองร้อย แรงม้านะครับคันนี้ ปี สองพันสิบหก นะครับสีส้มนะครับสีเดิมนะคันไม่เคยทำสีคันขาวก็เช่นกันนะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับราคาเร้าใจมากๆเลยนะครับ ราคาพิเศษนะครับแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับของแต่งนะช่วงล่างเป็นแสนแล้วนะฮะกันชนหน้าวินอีกคันนี้คุ้มสุดๆเลยถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้กระบะขวัญใจสายลุยนะครับทั้งสองคันนี้นะครับไม่จะเป็น สามจุดสอง ปี สิบสี่ โฉมแรกนะครับคันนั้น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ส่วนคันนี้ Minor Change นะครับให้ช่วงล่างให้กันชนให้อะไรของแต่งมาเยอะเลยนะครับคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจอย่ารอช้าครับยกหูโทรมาคุยกัน ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวทีมงานลงไว้ข้างล่าง add ไลน์โทรมาคุยกันนะครับดูเอกสารดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะถ้าสนใจก็คุยกันนะฮะแล้วก็ส่งรถไปถึงที่บ้านให้ช่างตรวจดูก่อนให้ศูนย์บริการตรวจดูก่อนว่ารถเราสวยจริงเหมือนที่เราว่าไหมนะครับแล้วก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับถ้าสนใจนะโทรมาคุยกันหรือจะมาดูตัวจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีก็ได้นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับถ้าสนใจก็กดติดตามนะฮะมีรถเข้าใหม่เราจะส่งให้ท่านได้ดูได้ชมทุกๆวันวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสนใจคันไหนโทรมาคุยกันนะครับขอบพระคุณครับ